อ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยมื้อนี้ อ่อมปลาไหลใส่อันผักอีเลิศผักชีลาวใบหอมพี่น้อง ทั้งแซ่บลูกโดดโอ้ น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆพี่น้อง ได้ปลาไหลมาเกือบโลพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยปลาไหล เดี๋ยวจะมาอ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเด้อมื้อนี้ สับเป็นตอนๆตอนๆพี่น้อง อ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ยล้างเกลือสามทีเลยพี่น้องเอ้ยล้างเอาข้าวออกตำพริกแกงลงเลยพี่น้อง พริกแกงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดดไปพร้อมพี่น้องใส่ลูกโดดตะไคร้ ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆก่อนพี่น้องเอ้ย ไข่ใบมะกรูดลูกโดดใส่ลงไปเลยพี่น้อง ผงนัวพี่น้องผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็อัน ใส่น้ำปลาร้าเลยพี่น้อง ต้องใส่น้ำปลาร้าพี่น้องสูตรอ่อมปลาไหลพี่อ้วน แซ่บๆเลยพี่น้อง คนคนดีๆพี่น้อง ให้เข้ากัน เดี๋ยวไปตั้งไฟเลยพี่น้องเอ้ยไปที่คนให้เขาเข้ากันไปครัวก่อนพี่น้อง ไปทำให้เขาสุกก่อนเข้าเครื่องเข้าอะไรแล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ติดเครื่องใส่ต่อพี่น้อง เกลือทั้งหน่อยพี่น้องเกลือ เกลือหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครัวก่อนพี่น้องก็ให้เขาสุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเตะ ให้เขาเข้าเครื่องเขาฮะ อะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึงเขาจะเอาผักใส่เด้อพี่น้องเด้อที่นี่ ใส่ข้าวเบือไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อหอมๆข้าวเบือ มันจึงอร่อยพี่น้อง เบือข้าวเบือ พี่น้องเอ้ยใส่ ผักชีลาวไผ่เลือดผักหอมเลยพี่น้อง หอมปลาไหล ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย ใส่ใบหอม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสุกก็ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ที่เข้ามารับชมกันขอมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องความอะไรที่ประเสริฐก็กลับไปหาพี่น้องเด้อ เราร่ำไปรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย วันนี้ได้อ่อมปลาไหลพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยอ่อมปลาไหล กำไดแหงมันเลยพี่น้องมากินน้ำพี่อ้วนเด้อแซ่บๆน้ำกัน โอ้มีผักกันซีลาวพี่น้องแอมข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวเหนียว จักแซ่บพี่น้องอ่อมนี่อ่อมปลาไหล ใส่เครื่องแน่นๆมันจักแซ่บพี่น้อง โอ้ใส่เบิ้งนะสดน้ำเบิ้งนะแซ่บบ่ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ จวดจัดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ อาหารมันต้องใช้เครื่องถึงพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องอ่อมเนี่ย อ่อมเอียนอ่อมปลาไหลพี่น้อง บ้านๆ อาหารบ้านๆพี่น้องแซ่บ แซ่บขนาด พี่น้อง ปลาไหลกับโลพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ลูกโดด ฮ้อนอยู่พี่น้อง แมงวันพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำนี่แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บน้ำ แมงวันนี่หลายพี่น้องเอ้ยหอม หอมปลาแดก แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อ่อมนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องบักหลาย พี่น้อง ข้าง ลูกโดด อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง น้ำนัวขนาด อืม อืมหยอกหัวเลยพี่น้อง เป็นร่อน เครื่องหลายก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำพี่อ้วนข้าวเที่ยง แซ่บๆน้ำกัน อืม อืม แซ่บขนาด โอ้ผักชีลาวผักอันใบเลื่อยพี่น้องหอม แซ่บ รอดอยู่เลยพี่น้อง อืม อืม เออตอนอัน ปลาไหลพี่น้อง อืม อืม ตัวใหญ่กระดูกแข็งพี่น้อง ตัวใหญ่เขาตัวใหญ่ ดูกแข็งเนื้อลุยเนื้อแซ่บ อืม โอ้ ลองทำสูตรพี่อ้วนเด้อแบบนี้แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ผมมีข้าวพี่น้องแซ่บอย่างเดียวข้าวเดียวหมด อืม เนื้อเอาแซ่บเลยพี่น้อง เนื้อปลาไหลนี่โดนได้กินแซ่บคัก อืม อ่า พี่น้อง ผักชีลาวกำลังงามเลยพี่น้องปลูกไว้ น้ำนี่แซ่บครับพี่น้องเลย ก็ข้าวเหนียวเนี่ย โอ้พี่น้องเลย จวดจัดเลย แซ่บ โอ้ เหงื่อแตกเลยพี่น้องเลยแซ่บหลาย โอ้ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านเลยนะครับ อยากให้ตามกระทำเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ รับรองว่าแซ่บขนาดเลยพี่น้องเด้ออ่อมปลาไหล ล่าละครับ อย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องรับรองเลยกันทุกคนตัวภาพอากาศแข็งแรง สวัสดีครับ